ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่ โคกดอนบกพาเราพาพี่น้องมาต่อนกอีกแล้วครับเอาบักซิวขึ้นไปค้อนนี่ครับ มื้อนี้สิมีแดดแน่ พายุออกนี้แหละล่ะพี่น้องคือ สิมีแดดแน่ก็เลยเอาบักซิวขึ้นมาลองหัดเบิ่งครับ มาเคาะอีกเบิ่งจักบาทก่อนดู มันสิคันบ่บุนี่ หนาวพอตะแล้วฝนก็พอตะแล้วโอ้ย นายคักเนาะพี่น้องเนาะ มาครับมารอลุ้นกันเบิ่งครับว่าบักซิวมันสิคันสิฮ้องให้เฮาบ่มื้อนี้ อากาศดีๆครับพี่น้องมื้อนี้ อากาศกำลังแจ่มใสผมเอาบักเพิ่มมานำเดี๋ยวสิหาหม่องใส่มันก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวใส่บักเพิ่มแล้วพี่น้องยังถ่าติดตามรับชมเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับผมเอาบักเพิ่มใส่ไว้นี่ครับพอจะเอาออกลงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาที่หลบที่ซ่อนกันครับว่ามันสิมีนกเข้ามาลงบ่ครับ มื้อนี้เอาบักเพิ่มลงใส่ดินเบิ่งครับ มันสิคันให้เฮาบ่ มันสิฮ้องบ่ถารอลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าบักเพิ่มมันสิขันบ่มันสิฮ้องบ่เอาลงดินครั้งแรกครับมื้อนี้ ลองเอาลงดินครั้งแรกมื้อนั้นเอาใส่กระโจมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ลองเอาลงดินเบิ่งบักซิวอยู่ต้นนั้นครับ อยู่บ่ไกลกันครับ บักซิวอยู่นั่นครับอุบคุบอยู่หั่น มาครับพี่น้องถารอลุ้นรอติดตามกันเบิ่งเด้อครับเด้อว่าสิมีนกมาหามันบ่ ถารอลุ้นกันครับผม บักซิวกำลังเอิ้นเอาครับพี่น้อง บักซิวกำลังโยนหาหมู่ มันมีนกเสียงน้อยขันอยู่ทางหลังบ่าวไก่อยู่ครับถารอลุ้นกันเบิ่งว่าสิเข้ามาหากันบ่ บักเพิ่มมาอยู่นี่ครับใกล้ๆนี่หัดไปนำ เอาลงดินไปนำครับพี่น้อง อยู่ซื่อนี่ล่ะครับนี่ ใกล้ๆนี่มันบังแน่อยู่เนาะนั่นนะครับพี่น้องอยู่กลางๆกล่องครับ คดกูซูอยู่หั่นครับลองเบิ่ง ว่านกเข้ามาแล้วมันสิ ขันสิโต้ตอบกันบ่ ถ้ารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับผม ลมกำลังแห้งอีกแล้วครับพี่น้องสวยมา ก็ไคแน่แต่มันมีแดดครับพี่น้องมื้อนี้ บักเพิ่มเอาลงดินบ่ได้ขันเลยครับ ถูกเสียกล่ามขา มีแต่บักสิวโยนหาหมู่ครับพี่น้อง บักเพิ่มกำลังหัดขันครับพี่น้อง เอาลงดินมื้อแรกพอตะขันได้3-4ความครับ มีนกป่าขันหยับเข้ามาทางหลังบ่าวไก่อยู่ครับมาใกล้ๆ ถ้ารอลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับผมมันสิเข้ามาหากันบ่ นี่ครับเสียงนกป่า โอ้ยพี่น้องสิได้ยินแต่เสียงลมเนาะครับลมแรงครับพี่น้อง นกป่าเข้ามาใกล้แล้วครับพี่น้อง ประสบการณ์แต่แรกครับพี่น้อง เจอนกเสียงดีแล้ว บักเพิ่มเอิ้นเอานกบ่เป็นครับ มวยใหม่เอิ้นเอานกบ่เป็นเลยครับ ยืนเที่ยงที่ลี่เลยครับ บ่อ่อยเอานกเลย บักสิวก็เงียบเลยครับมื้อนี้ สงสัยสิบ่หมานซะแล้วครับ แต่ว่าก็ดีคือกันครับ นกป่าก็บ่โกงใส่บักสิว เอิ้นบักเพิ่มครับ นกป่าก็บ่โกง นกป่าก็ลงมาเล่นนำกันพอดีให้บักสิว ให้บักเพิ่มมันได้ใจครับ ย่างหลบไปหลบมาอยู่นี่ล่ะครับ กวนกันอยู่แถวนี้นะครับพี่น้อง เฮ็ดให้บักเพิ่มบ่ย้านก็ดีคือกันครับแบบนี้ ลงดินครั้งแรกบ่ขู่บ่เอิ้นเอาเลยครับ เงียบเลยครับ เล่นขนเสย นกป่าก็บ่กล้าคือกันครับพี่น้อง เป็นผลดีสำหรับบักเพิ่มครับ คันเป็นแนวนี้ ไฟหน้าอีก 3-4 ไฟนี่ได้การเลยครับ จะมีความกล้าขึ้นมากกว่านี้อีกหลายอยู่ครับ มันไปอยู่นำบักสิวแล้วครับพี่น้อง บักสิวเอิ้นเอาคราวเดียว ขึ้นไปอยู่นำกันแล้วครับ เจอคารมบักเสียว ถ่ารอลุ้นกันเบิ่งครับ มันอยู่ใกล้ๆกันนั่นครับ ว่ามันสิลงไปเหยียบค้อนพะเนียดบักสิวบ่ ถ่ารอลุ้นกันครับพี่น้อง มาหาบักเพิ่มแล้วก็ขึ้นไปหาบักสิวครับ คู่มวยครับ คู่มวย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พู้นอยู่นำบักสิวพู้นครับ บินเพิบๆอยู่นำบักสิวครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องผม เพนียดใหม่ได้การแล้ว นี่ครับ คู่มันอยู่นำบักเพิ่มนี่ครับ นี่ๆๆ ยังอยู่นี่ครับ คู่มันนี่ แต่ว่าอ้ายบักเพิ่ม บักเพิ่มมันเฮ็ดเอาแล้ว โอ้ย บักสิวมันเฮ็ดเอาแล้วครับ เป็นแต้มที่สอง นี่ครับ คู่มันย่างไปดอยๆแล้วครับ นั่นๆๆ คู่มันมาอยู่นำ บินขึ้นแล้วครับ แต่ว่าบักสิวจัดการนะครับ เย้ ได้การครับ บักสิวได้การ เดี๋ยวจั่งถ่ารอลุ้นกันครับ เดี๋ยวบ่าวไก่ออกจากฮังมันครับ เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องเบิ่งกันยาวๆเด้อครับเด้อ คลิปนี้ ขอโทษขออภัยพี่น้องผมหลายๆ อาจารย์ทุกๆท่านหลายๆครับ มันยาวแน่ เสร็จเรียบร้อยครับ บักสิวเอิ้นเอา บักสิวปล่อยให้น้องเล่นอยู่หั่นดนเติบครับ ปล่อยให้น้องอ่อยเอาอยู่หั่นดนเติบ บักเพิ่มยังบ่ทันได้เป็นหยังเลยนะครับ เพราะว่านกใหม่อ่อยเอานกบ่ทันได้เป็น นกเข้ามากะอ่อยเอานกบ่ทันได้เป็นนะครับ แต่ว่าบักสิวนี่เอิ้นสองสามคำ ขึ้นมาหามัน ขึ้นมาหามัน มันก็อ่อยเอาอยู่นี่ครับ อ่อยเอาล่อไปล่อมาอยู่นี่ เอาไปมาโตนซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวไก่ขึ้นไปเอากันเด้อครับ เดี๋ยวเด้อ จั่งถ่ารอติดตามถ่าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับผม ครับผม เอาลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นกตัวใหญ่ๆ ลายสวยๆครับผม บักสิวเอิ้นเอาจนได้พี่น้องเอ้ย มันย่างเลาะไปเลาะมาแถวนี้ครับพี่น้อง บักเพิ่มเอิ้นเอาเนาะครับ ทีแรกเพิ่มเอิ้นเอา อ่อยเอา แล้วก็ลงมา แต่ว่าหมอก็ยังเป็นนกน้อยอยู่ครับ เป็นนกน้อยนกใหม่อยู่ นกได้ประมาณ 10 เดือนนี่ละมั้งครับ นกตัวนี้ บ่าวไก่เอามาหัดต่อดินไว้นะครับ นกประมาณ10 เดือนนี่แหละครับ ลงมาแล้วก็ยังบ่สู้นกนะครับบ่กล้าบ่สู้บ่โกงนก เฮ็ดหยังก็ทันได้เป็นอ้อยเอานกว่าได้เป็นนะครับ อ้ายก็บ่ปากนะครับบักสิวก็บ่ปากบักสิวก็อยู่ต้นนั้นครับ สิวอยู่หัน สิวก็บ่ปากปล่อยให้น้องเฮ็ด น้องก็บ่เฮ็ดจักเที่ยย่างเลาะไปเลาะมาแถวนี้ครับ บาดนี้โดนหลายเนาะอ้ายเอื้อนเอาจัก บ่หลายความครับพี่น้องเจ้าขึ้นไปหากัน ก็เล่นกันข้าวนึงครับโอ้งามงามพี่น้อง พะเนียดไหมครับบ่าวไก่สารด่างเมื่อวานนี่โอ้ยขาแข็งครับมาใหญ่เถอะครับ ขาบักใหญ่นึงครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยละ ให้พี่น้องเบิ่งเก็ดขางามกันนะลูกเบิ่ง พอสิไปเลี้ยงไว้ เผื่อนะครับพี่น้องเบิ่งปลายเก็ดขามัน เอ้ยเว้ยหมอนี่ โอ้ยขาใหญ่ครับตัวนี้นกขาใหญ่ ขาใหญ่คุรุนิ้วคือนอนนี่ครับคุรุขี้เลียอยู่ ใหญ่จะบังที่ละหมอ งามอยู่ครับงามเบิ้งเบิ้งเบิ้งสนับปีกเบิ้งเพียงได้ทีบ่ ให้พี่น้องเฮาเบิ้งกันนะลูกเบิ้งเบิ้งบ่ตายบ่ตายเบิ้งคอเบิ้งบ่ตายบ่ตายบ่ตาย นกใหญ่ครับหมอนี่นกใหญ่ สนับปีกเป็นยังไง สนับปีกก็เลี้ยงงามอยู่เนาะครับเนาะเป็นนกปีกขาวโอ้ขาวหลายเว้ยนกตัวนี้ ครับพี่น้องผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายๆเด้อครับโอ้ยรุ่นกันมาโดนเติบเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับว่ามันสิร้อนเข้ามาตีบักเพิ่มว่าสิมาคู่ เด็กใหม่เจอคู่มวยนะครับ มาแบบเสียงดีนะครับเสียงดีอยู่มาทางหลังเบาไกลเถอะเบาไกลบอกให้ฟังแต่ข้างต้นนะครับ สุดยอดครับพี่สุดยอดพี่น้อง พี่น้องครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายๆเด้ออาจารย์ทุกๆท่านที่รับชมเบาไกลมาตลอดสัวสิได้เนาะพี่น้องเนาะรุ่นมานำกัน ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะครับ ให้พี่น้องผมลำลำรวยๆสุขุสุขคนเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เบาไกลไปเรื่อยๆนะครับ เล่นน้ำกันเบิงไปน้ำกันนี่แหละครับ ต่อไปน้ำกันสู่ไปน้ำกันครับพี่น้องเฮ็ดเด่นไปน้ำกันนี่แหละครับ ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องผมสวัสดีครับ สิวก็ในเศร้าคักดอกครับพี่น้องมันเย็นมันหนาวมันสิวก็ในเศร้าคัก สิวก็ยังในเศร้าคักครับ